สำหรับวันพุธนี้นะครับเปิดรายการด้วย ดาวโลดฟอร์มสดเลยทีเดียวนะครับ ซิวิโอ ตอย้ำสวนจากมักเซประเทศฝรั่งเศสนะครับปะทะกับมงคลเพชรสอมงคลการช่างในน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์
ครึ่งทางนะครับ รักฝรั่งเศสเชียร์ซิวิโออ้าว รักมงคลเพชรจากแดนอีสานก็ต้องเชียร์แล้วครับ นี่ครับพอเครื่องมันติดมันก็อย่างนี้นะครับ เอาครับลุยอย่างเดียวดิสเบรกไว้วางซ้ายหลุดวางขวาไม่เข้าเดินจิ้มหมัดหนึ่งสอง ได้เห็นช็อตเด็ดๆแน่ครับคุณเบกกี้
บาดแข็งแกร่งแข็งแรงเลยทีเดียวครับซิวิโอจากปักเซรายนี้นะครับกล้าเดินกล้าจิ้มกล้าอัดนะครับ ขณะที่มงคลเพชรนี่ชื่อเล่นว่าจิมมี่นะครับแม่จิมมี่แม่ซ้ายเอาจิมมี่โดนเข้าไปอีกแล้วอืมดูครับพอถอยโดนเลยทีเดียวถอยเป็นโดนครับเอาแม่ซิวิโอขวางหน้าครับขวางหน้าไปถอยไปอีกแล้วนะครับ ดูครับเตะซ้ายถอยหลังเตะครับพิเชษ
เอาละครับ ถอยหลังนะแม่ถอยหลังเตะมันไม่มีน้ำหนักนะครับ ออกแข้งเน้นเน้นเนื้อเนื้อครับแข้งซ้ายสวย ซีวีโอโดนแข้งซ้าย เดินชนต่อมีฮุกซ้ายเอาละครับจับจังหวะอยู่ ขึ้นบนขึ้นได้ไหม ดูใน เอา โอ้โห
ฝรั่งเศสหัวใจไทย พูดไทยได้นิดหน่อยนิดหน่อยสับศอกอีกทีหนึ่งเอาครับเล่นของมีของหักศอกคืนครับต่างคนต่างจามไม่ใช่เป็นโรคไข้หวัดแต่ว่าฮัดเชยฮัดเชยนะศอกแล้วคุณพิเชษสับ
เอา
ซ้าย
ไปสับไปสับไป
อ่ะซ้ายซ้าย สับด้วยหมัดมาทิ้งสับด้วยศอกซ้ายไอ้ซ้ายต่อยซ้ายมาแล้วตอนนี้ไปเรื่อยแล้วได้เรื่องแล้วเอาแล้วครับตอนนี้
โอ้ยเริ่มแหยงแล้วโอ้ย โอ้
วุ่นวายแล้วครับแข้งซ้ายของมงคลเพชร คล้องซีวีโอแหมซีวีโอมาได้ลูกห่มเข้าเชือกครับ
มาจังหวะแข็งแรงเหลือเกินครับซีโอหลังจากที่โดนศอกเข้าไปครับทำจะเป็นเรื่องแล้วนะครับแต่ว่าเด็กคนนี้ เขาเรียกว่าสู้จริงๆครับจากปากเซประเทศฝรั่งเศสครับ
โอ้ย
อุ้ยดักด้วยศอกทั้งคู่เอาเตะซ้ายครับซ้ายโอ้โห
เอาเออ เออ
อีกสักสองแข้งโอ
เอา เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยของมันบ่แน่ดอกนายเอาครับ
้ย
แม่กำลังพัวนัวพัวพันเลยครับยัดไส้ยัดไส้ โอ้โห มันต้องอย่างนี้ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย ทีต่อทีทีต่อทีได้ไหมได้ไหมคุณเบกกี้
โอ้โห
โอ้ยโดนลูกนี้แม่ จบ
ศอกขวาดักเข้าไปครับเต็มเต็มเลย
ครับ
จบมาจบ
ครับโอ้แล้วแตกที่บริเวณคิ้วซ้ายด้วยครับแม่ผมว่ากรรมการคงจะให้โชคได้ครับ
จบ โอ้ จบข่าวช่องยี่สิบสี่เลย
อีกห้าสิบ ห้าสิบสามวินาที
โอ้โดนนับแล้ว
ครับ
นับเลย
ก็แม่
จบเลย
แม่จังหวะโดนนะครับ
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
คือก็พยายามแล้วนะครับสำหรับ
อ่ายังยังยังมียังพอมีเวลาเอ้า
มงคลเพชรนี่ก็สู้ยิบตานะครับสู้ดีนะครับ
โอ้โหสู้ดีสู้ดีสู้ดีครับ
มาออกมานี่เขาเรียกว่า เรียกเสียงเชียร์จากแฟนๆมวยรองนะครับ นี่นะครับกีฬาหมดมวย แต่ว่า ซิลวิโอนี่แข็งแรงมากวันนี้
อืม ไม่เสียของคุณเบกกี้ โอ้ต้องยอมรับว่าเด็กคนนี้ไปได้ต่อแน่นอนครับมงคลเพชรครับหัวใจร่างกายดีเหลือเกินครับ ไปเติมความอึดความแข็งแรงแข็งแกร่งอีกนิดนึงครับ นี่ครับเรื่องโภชนาการหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาต้องมาเยอะๆแล้วนะครับ เรื่องอาหารเรื่องรับประทานเรื่อง การคุมน้ำหนัก อย่ามาคุมสามวันเจ็ดวันสุดท้ายนะครับ มันทำได้ครับแต่ว่าบางทีบางครั้งมันไม่ฟื้นกับร่างกาย
คนสุดท้ายครับ ชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินอ่าฝ่ายแดงครับฝ่ายแดงครับ ซิลวิโอ ตอแย้มสวนเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ ซิลวิโอ ตอแย้มสวนนะครับมาโชว์ฟอร์มเด็ดนะครับชนะเป็นไฟท์ที่สี่ติดต่อกัน